ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาอ่าตรวจงานนะครับ ก่อนที่จะ เทคอนกรีตอ่าคานครับคานบ้านนะครับ ก็หลักๆนะครับก็จะมีระยะของคานนะครับว่าได้ ยี่สิบ เซนไหมนะครับ อันนี้ในแบบนะครับระบุไว้แล้วว่า ยี่สิบคูณสี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองวัดครับ อันนี้ได้ ยี่สิบ เซนนะครับอ่าถือว่าโอเค เดี๋ยวเราลอง แทงเข้าไปนะครับข้างล่างว่าได้ สี่สิบ ไหมระยะ อ่าอันนี้ สี่สิบ อยู่นะครับ อ่า สี่สิบ พอดีครับ โอเคอยู่ แล้วก็จะมีการอ่า ดูนะครับเหล็ก เหล็กอ่าเหล็ก อาร์ บี หก นะครับ ก็คือเหล็กปอกนะครับว่าอ่าระยะของมันนะครับ S เท่าไหร่นะครับ ในแบบก็คืออันนี้ สิบห้า เซนนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูครับ อันนี้ก็อ่าถือว่า สิบห้า เซนโอเคอยู่ครับตัวนี้ถือว่าผ่านครับ แล้วก็จะมีอ่าอ่า มาตรฐานที่ระบุไว้นะครับ ว่า ตรงบริเวณนี้ครับเหล็กปอกกับเสาบ้านนะครับ อ่าตัวนี้ระยะ ของเหล็กปอกนะครับ ถึงเสาบ้านต้องห่างกันไม่เกินเจ็ดเซนนะครับอ่า อันนี้นะครับวัดได้หกจุดห้าเซนถือว่าโอเคครับตัวนี้ ผ่านครับ ตัวนี้ก็จะมีการหนุนลูกปูนนะครับ ในการเทคานนะครับต้องมีหนุนลูกปูนข้างนะครับ เพื่อไม่ให้อ่าเหล็กมันโผล่นะครับอ่าตัวนี้หนุนลูกปูนข้าง อ่าหนุน ครับนี่ก็โอเค แล้วก็จะมีอ่าการเช็คจำนวนเหล็กนะครับ แล้วก็ระยะเหล็กอ่า อันนี้ต้องเช็คดูให้ดีนะครับ อย่างนี้ครับ เดี๋ยวจะดูให้ดูตัวอย่างนะครับ ตัวนี้ อันนี้ผมเพิ่งตรวจไปครับ ก็จะมีเหล็กหายบ้าง อะไรอย่างนี้เนาะที่ช่างเขาอาจจะลืมอะไรอย่างนี้ ก็ก่อนจะเททุกครั้งเราก็ควรจะมาตรวจนะครับ บางทีช่างเขาก็หลงลืมอะไรอย่างนี้ อาจจะดูแบบผิดไปนะครับ ก็ไม่ว่ากันแต่ว่าก็ต้องแก้ให้ผมเนาะอ่า อย่างนี้ อันนี้ก็ตรงนี้จะมีการอ่าเสริมเหล็กอ่าข้างล่างนะครับสี่เส้นนะครับ สี่เส้น อ่า สี่เส้นข้างบนสองเส้นนะครับ ตัวนี้ อ่าตามแบบ โอเค ก็ มีประมาณนี้ครับผมครับ ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับอ่า New อ่า เอส อี บ่อวินนะครับ วันนี้เราจะมาตรวจเช็คนะครับอ่างานของช่างแมนนะครับ เป็นงานโครงสร้างนะครับสหนึ่งงหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้เราจะเช็คระดับบ้านนะครับ ก็คือหลังคานะครับ จะเช็คว่าอ่ามันอ่าได้ระดับ ตรงตามที่ในแบบกำหนดไหมครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวจะพูดก่อนนะครับ คือระดับบ้านนะครับ ตอนนี้ระดับบ้านจะสูงจากระดับถนนห้าเซนนะครับ ระดับบ้านก็คือระดับที่ปูกระเบื้องเสร็จสิ้นนะครับ ก็คือ เดี๋ยวเราจะอ่าต้องส่องระดับอ้างอิงนะครับ จากถนนก่อนนะครับ ตอนนี้ ระดับที่ส่องได้ หนึ่งจุด หนึ่งจุดหกหนึ่งสาม ขึ้นไป หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหกหนึ่งสามนะครับอันนี้พอส่องปุ๊บ เราก็ต้องจดค่าระดับไว้นะครับ หนึ่งจุดหกหนึ่งสาม อ่าโอเค แล้วทีนี้อันนี้ต่อไปจะเป็นการส่องอ่าระดับบ้านที่ปูกระเบื้องเสร็จนะครับซึ่ง อ่ากำหนดไว้ว่าอ่าในแบบนะครับก็คือ อ่าห้าสิบเซนนะครับห้าสิบเซนต่างจากระดับถนนก็คือเดี๋ยวลองส่องดูครับว่าจะได้ตัวเลขเท่าไหร่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่สาม หนึ่งจุดหนึ่งสี่สาม หนึ่งจุดหนึ่งสี่สามพอได้สองตัวเลขนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ลองเอามาลบกันว่าจะได้ใกล้เคียงกับห้าสิบเซนไหมนะครับลองดู หนึ่งจุดหกหนึ่งสาม ลบ หนึ่งจุด หนึ่งสี่สาม ครับ อันนี้ตัวเลขที่ผมได้นะครับก็คืออยู่ที่สี่สิบเจ็ดเซนนะครับก็ถือว่าอ่าอาจจะห่างกันสามเซนก็ถือว่าพอได้ครับไม่ไม่ถึงกับแย่ครับตัวนี้ ถือว่าโอเคอยู่ ครับ ก็ ลำดับต่อไปนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะไล่ส่องทุกเสาไว้นะครับอ่าที่ช่างเขาทำอ่า mark สีแดงไว้นะครับอันนั้นคือระดับ อ่า ปูกระเบื้องจบนะครับ ก็คือจะเป็นอ่าดูที่เทปนะครับอ่าข้างใต้เทปนะครับอันนั้นช่างเขาจะทำระดับไว้ อ่าเดี๋ยวให้ช่างแมนนะครับเดี๋ยวช่างแมนครับอ่าไม้สตาฟเดี๋ยวลองไปอันนี้นะครับในเสาบ้านนะครับจะได้ดูว่ามันได้ไหมนะครับระดับ ครับครับ เดี๋ยวจะจะสุ่มเอาครับใช้วิธีสุ่มเอานะครับตัวนี้เอาเป็นอาจจะ อ่าข้างบ้านริมบ้านแล้วก็กลางบ้านแล้วก็อ่าสักสี่ห้ามุมนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสามห้า อ่าหนึ่งจุดหนึ่งสามห้าอันนี้ถือว่าห่างกันแค่อ่าเซนเดียวนะครับประมาณเซนเดียว อ่าถือว่าโอเคช่างแมนครับเดี๋ยวอีกอีกอีกสักสามหมุดครับไอ้สามจุดเอาตรงกลางบ้านก็ได้ครับ ลองดูซูมดู หนึ่งจุดหนึ่งสามแปดนะครับ อ่าหนึ่งจุดหนึ่งสามแปดอันนี้ ห้ามิลนะครับได้อยู่ครับไม่เป็นไรครับห้ามิลแตงแมนครับขออีกสองจุดเอาตรงสักนู่นหน้าบ้านเอ้ยหลังบ้านฝั่งนู้นก็ได้ครับหลังบ้านแล้วก็ข้างบ้านอีกจุดหนึ่ง เอาเป็นสุ่มดีกว่าเพราะว่ามันถ้าส่องหมดมันก็จะเยอะนะครับเอาเป็นตัวอย่างก็พอนะครับตัวนี้ หนึ่งจุดหนึ่งสองเก้า หนึ่งจุดหนึ่งสองเก้าอันนี้ประมาณ หนึ่งจุดสอง เซนนะครับเอ้ย หนึ่งจุดสี่ เซนโอเคครับถือว่าพอได้ครับอีกสักจุดหนึ่งครับฝั่งขวาครับ อ่ะขวานี่นี่นี่ อ่ะซ้ายซ้าย